เมื่อจบเจริญเมตตาแล้ว พึงกรวดน้ำอุทิศกุศล อิมินาปุญญกัมเมนะอุปัชฌายาคุณุตรา อาจาริยุปการาจะมาตาปิตาจยาตกา สุริโยจันทิมหาราชาคุณวันตานาราปิจา พระมมหาราชอินทาจตุโรกปาราชเทวตายะโมมิตามนุสสาจมัชฌตาเวริกาปิจาสัพเพสตาสุขีโหนตุปุญญานิปกตานิเม สุขังจติวิทังเทนตุขิปังปาเปทโวมตัง อิมินาปุญญกัมเมนะอิมินาอุทิเสนะจาขิปาหังสุรเพเจวตันหุปาทานะเชทนังเยสันตาเนหินาธัมมายาวนิพพานโตมะมังนัสสันตุสัพพทาเยวยัตถะชาโตภเวภเว อุชุจิตตังสติปัญญาสันเลโควิริยัมหินา มาลาลพันตุโนกาสังกาตุญจะวิริเยสุเม พุทธาธิปวโรนาโถธัมโมนาโถวรุตตโม นาโถปัจเจกพุทโธจะสังโฆนาโถตโรมะมังเตโสตมานุภาเวนะ มาโลกาสังรพันตุมา ด้วยบุญญกรรม ข้าพเจ้าได้ทำ ทั้งกายวาจา อีกทั้งน้ำใจ เลื่อมใสศรัทธาวันนี้จงมาอวยผลบันดาลให้อุปัชฌาย์ อาจารย์แห่งข้า บิดามารดา ญาติกาวงวานจงเกษมสำราญทั่วหน้ากันไปสุริยันจันทราองค์พระราชาผู้ผ่านพบไกลผู้มีพระคุณทุกรุ่นทุกวัยเชิญรับเอาไปแต่ล้วนส่วนบุญอินพรหมยมยักษ์เสื้อเมืองเรืองศักดิ์ทรงเมืองการุณเพื่อนฝูงทั่วไป ที่ได้อุดหนุนเทพผู้ทรงคุณจตุโลกบาล มนุษย์และสัตว์คู่แค้นเคืองขัด จองเวรล้างผลาญตีด่ากันไว้ด้วยใจเป็นพานจงเกษมสำราญเลิกจองเวรภัยเชิญรับกุศลที่ข้าแผ่ผลอุทิศส่งให้และจงสำราญเบิกบานกายใจจนกว่าจะได้ลุถึงนฤพานด้วยบุญญกรรมพร้อมคำอธิษฐานที่ว่ามานี้เป็นที่ชื่นบานขอจงบันดาลฉับพลันทันใดให้ข้าบรรลุ ธรรมจักสุ ธรรมาภิสมัยตัดอุปาทานตัณหาขาดไป สันดานผ่องใส ปราศจากเลวทราม สติปัญญา ความเพียรแก่กล้าความคิดดีงามทุกชาติทุกภพ ประสบแต่ความสุขอย่างสวยงามตราบเท่านฤพาน มาราธิราชอย่าได้โอกาส ตามผจญผลาญมุ่งทำสิ่งใดขอให้การงานสำเร็จสำราญตลอดปลอดภัยเดชะพระพุทธ พระธรรมบริสุทธิ์พระสงฆ์เป็นใหญ่ จงเป็นที่พึ่งกำจัดเวรภัย อันตรายใดๆจงนิราศปราเทิน นิพพานปัจจโยโหตุ ท่านผู้สดับ มหาเมตตาใหญ่ทุกท่าน การเจริญมหาเมตตาใหญ่ เฉพาะบุคคล เมื่อเวลาสวดมหาเมตตาหรือเจริญมนต์มหาเมตตานี้ เราพึงตั้งจิตให้มีเมตตา เมื่อเราตั้งจิตมีเมตตาเจริญไปแล้ว เมตตานี้จะเกิดบ่มเพาะในใจเรา และจะได้รับอานิสงส์สิบเอ็ดประการดังกล่าวแล้วข้างต้น อันหนึ่งทำนองที่ได้สวดนี้ เป็นทำนองสวดร่ายแต่เพียงผู้เดียว การสวดทำนองร่ายนี้เป็นการเจริญเมตตาด้วยอานาปานสติ การเจริญเมตตาแบบนี้หากแม้ว่าเมื่อมีโอกาสสวดบุคคลเดียว ในที่นั้นเป็นที่ว่าง ที่โล่ง หรือเจริญผู้เดียวผ่านเครื่องขยายเสียง การเจริญเมตตาอย่างนี้ จะทำให้ผู้ฟังเกิดความอิ่มเอิบใจ และส่งกระแสจิต การใช้เสียงเจริญเมตตาอย่างนี้ สุดแล้วแต่ว่าท่านทั้งหลายจะใช้เสียงระดับไหน ส่วนทำนองที่เจริญนี้เป็นทำนองร่าย การขึ้นเสียงลงเสียงมิได้กำหนดว่าจะต้องเป็นอย่างนี้เสมอไป แต่ได้ทำจังหวะกับอานาปานสติ ให้ท่านทั้งหลายได้รู้จักเจริญ และเป็นการดึงกระแสจิตของผู้ฟังที่ได้สดับ คำว่าผู้ฟังที่ได้สดับนี้มิได้หมายเพียงมนุษย์ แต่หมายถึงสรรพสัตว์ทั้งหลาย เทวาทั่วท้องจักรวาล แม้บาดาลนรก เมื่อได้สดับสัพทเนียงเสียงสวดอย่างนี้แล้ว เฉพาะเสียงสวด ก็บ่งบอกถึงเมตตาและเป็นระดับเสียงที่สัมผัสหูทิพย์ที่สัมผัสหูบุคคลทั่วไป สัมผัสผิวหนัง สัมผัสที่เรียกว่าเซนส์ของบุคคลที่จะพึงรับได้ หรือผู้ที่จะพึงรับได้ เพียงเท่านี้ก็เกิดความเพลิดเพลินเจริญอยู่ในความสุข และเมตตานี้อาจจะชักนำผู้ที่ได้รับฟังแล้ว เมื่อมีทุกข์ให้พ้นทุกข์ มีสุขให้สุขยิ่งยิ่งขึ้นไป เพราะฉะนั้น ยามที่ท่านทั้งหลายอยู่ผู้เดียวอยู่ในเรือนว่างที่โล่งแจ้ง หรืออยู่ผู้เดียวณที่ใดที่หนึ่ง พึงเจริญเมตตาด้วยสัพทสำเนียงเสียงสวด ที่ประกอบด้วยอานาปานสติแผ่ขจายไป ก็จะทำให้เกิดความสุขทั่วกัน อันหนึ่งบทเมตตานี้ เมื่อสวดแล้วจะพึงเสกวัตถุมงคลใดๆ ให้ต่อวัตถุมงคลนั้นด้วยสายสิญจน์หรือแม้วัตถุมงคลนั้นเป็นวัตถุมงคลชิ้นเล็กน้อย ท่านกำไว้ในมือแล้ว เปิดหนังสือเจริญเมตตาวัตถุมงคลนั้นจะบังเกิดเมตตามหานิยมในที่ทุกสถานในกาลทุกเมื่อ ขอท่านทั้งหลายพึงเจริญมหาเมตตาใหญ่โดยทั่วกันเทอญ